สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับมื้อนี้กับบ่าวโชคก็จะมา ตอบคำถามพี่ๆน้องๆเฮานะครับ เอฟ ซี เพิ่นก็ถามมานะครับว่า อันนี้ครับพี่น้องสังเกตว่า ต้นไผ่ของบ่าวโชคนะครับ นะครับที่หน่อไม้ หน่อไม้ที่เกิดมานะครับบ่แม่นซุ่มเก่านะครับซุ่มเก่านี่ผมแก้ไขบ่ได้นะครับ แต่ว่าซุ่มที่ขึ้นหน่อไม้ที่เฮาจะเอาเป็น ต้นแม่ไปเรื่อยๆนะครับที่เฮาจะคือเฮาบ่หักเอานะครับเฮาจะปล่อยไว้ให้เพิ่นเป็นรุ่นต่อๆไปนะครับ ก็สังเกตว่าจะมีความสูงอยู่ประมาณ สี่ถึงห้า เมตรนะครับ พี่ๆน้องๆเขาเพิ่นก็สงสัยนะครับว่าเป็นหยังคือเฮ็ดแนวนี้นะครับ อ่านี่ครับพี่น้องครับตัวนี้ครับผมใส่วิธีการเขย่านะครับพี่น้องก็คือ ต้นพุ่นนะครับต้นพุ่นนี่คือล่าสุดนะครับพี่น้อง ตัวนี้ก็ เฮ็ดก้อนหนานี้แล้วนะครับตอนนี้ก็ขึ้นแขนงเต็มเลยนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะบอกนะครับว่าเป็นหยังผมคือเฮ็ดแบบนี้นะครับแล้วก็มีประโยชน์ตรงไหนนะครับ สำหรับวิธีนี้นะครับ ครับก็สำหรับ สำหรับวิธีการตัดนะครับพี่น้องเฮาบ่ต้องใช้มีดตัดหรอกครับเฮาเนี่ยสมมติว่าอยู่แบบนี้นะครับพี่น้อง เฮาก็เขย่าจังซี่นะครับเนี่ย เขย่าแค่นี้แหละครับเพิ่นก็หักแล้วนะครับ ก็คือ เฮากะว่าประมาณสัก หกเจ็ด เมตรนะครับเฮาก็เขย่า เวลาหักแล้วก็จะหักอยู่ประมาณห้าเมตรนะครับ ก็เพิ่นจะหักออกประมาณนี้แหละครับพี่น้อง ก็เป็นวิธีที่ง่ายๆนะครับ ครับก็ ประโยชน์ของ วิธีนี้นะครับก็คือว่า ก็เป็นที่รู้กันนะครับว่าไผ่กิมซุ่งหรือว่าไผ่ไผ่ตรงลืมแรงนี่นะครับก็จะเป็น ไผ่ที่ความสูงนี่จะประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ เมตรนะครับเพิ่นจะสูงไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่าลำของเพิ่นนี่ลำใหญ่จริงนะครับข้างล่างนี่จะตัน แต่ว่าเพิ่นจะบ่ตรงนะครับเพิ่นจะโค้งไปทั่วนะครับ ก็คือเฮาใส่ประโยชน์ตรงความยาวบ่ได้นะครับมีแต่เวลา เวลายาวขึ้นไปนะครับ สารอาหารต่างๆนี่ก็จะ ไปเลี้ยงใบสูงๆพุ่นล่ะครับซึ่งบ่ได้มีประโยชน์หยังนะครับ ผมก็เลยใส่วิธีการนี้นะครับก็คือ เขย่าเขย่าคือ คือผมบอกไปต้นคลิปนะครับเขย่าแล้วให้มันหักนะครับ ความสูงอาจจะอยู่ประมาณสี่ถึงห้าเมตรครับพี่น้อง บัดที่นี่ มีประโยชน์ต่อไปนะครับก็คือนี่ครับ พี่น้องสังเกตว่า แหนงนะครับ แหนงเกิดนี่เกิดทุกป้องนะครับแหนงเพราะว่าข้างบนเพิ่นเติบโตบ่ได้นะครับ เพิ่นก็จะ มา เกิดแหนงแบบนี้นะครับทุกป่องเลยนะครับพี่น้อง ซึ่งตรงนี้มีประโยชน์มากๆนะครับประโยชน์ก็คือว่าเราสามารถ เอาไปขยายได้นะครับ เอาไปขยาย เอาไป ช่ำหรือว่าเอาไปตอนนะครับตอนตอนขายก็ได้ครับพี่น้อง ช่ำปลูกไว้เอาไว้ปลูกเองหรือว่าเอาไปขายก็ได้ครับพี่น้องครับก็ถือว่า เป็น เกินว่า มีประโยชน์หลายทางนะครับพี่น้อง กับประโยชน์ก็คือหนึ่งบ่สูงเกินดูแลง่ายนะครับสองก็คือเฮามีนี่ครับแหนงสามารถ สามารถเอาไป ไป ไปช่ำได้นะครับเอาไปเป็นพันธุ์ขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆนะครับหรือว่าเอาตอนไว้ขายนี่ก็คือประโยชน์อีกข้อหนึ่งนะครับ อันที่สามประโยชน์อีกก็คือว่า ถ้าเราเฮ็ดแบบนี้นะครับสารอาหารต่างๆเพิ่นจะบ่เลี้ยงต้นหลายนะครับเพิ่นเพราะว่าบ่ได้เหง้าเด้ครับเพิ่นก็จะ ซุ่มนอที่เกิดมาใหม่นะครับเพิ่นก็จะมีเปอร์เซ็นต์ที่ ได้รับสารอาหาร ได้รับอาหารจากน้ำจากปุ๋ยทุกๆอย่างนะครับที่เฮาบำรุงไปนะครับนอเพิ่นก็จะเกิดดีกว่าเก่านะครับอันนี้ก็ก็จะประมาณนี้เนาะครับพี่น้องก็ผมก็เลยว่า ต่อไปผมก็จะลองเฮ็ดวิธีนี้แหละครับก็คือว่า เอาให้เอาไผ่ให้ความยาวได้ประมาณนี้กับพ่อนะครับ สี่ถึงห้า เมตร เนื่องจากว่าเฮาบ่ได้ใช้ประโยชน์จาก ลำไผ่อยู่แล้วครับ ก็เลยต้องใช้วิธีนี้ครับพี่น้องครับ ให้เบิ่งความแตกต่างนะครับ ตัวนี้ตัวที่ผมตัดได้ครับ ผมตัดไปนะครับ เขย่าให้หักนะครับ กับตัวที่บ่ได้เฮ็ดหยังนะครับสองต้นนะครับนะครับสองต้น พี่น้องเบิ่งรถครับเนี่ย แขนงเพิ่นจะเกิดอยู่สูงๆพุ่นนะครับ พุ่นละ ซึ่งก็ใส่ประโยชน์หยังบ่ได้นะครับแหนงก็เอายากครับเอามากินก็กินยากครับผม อันนี้ครับข้างล่างเพิ่นจะบ่ค่อยเกิดหรอกครับเนี่ย บ่ทันได้ตัดออกเด้อพี่น้องเนี่ยนี่ครับ เพิ่นก็บ่เกิดนะครับเนี่ย อันนี้ครับบ่เกิดผมบ่ได้ตัดเด้อพี่น้องเด้อก็คือเป็นเป็นมาแบบนี้นะครับ อ่านี่ครับ อ่านี่ครับพี่น้อง กาบ่ค่อยเกิดนะครับถ้าเกิดก็จะเกิดสูงๆนะครับซึ่งเฮาก็จัดการยากนะครับพี่น้อง นะครับสูงไปแล้วก็ใกล้ ใกล้รั้วของเพื่อนบ้านน้ำนะครับเวลาตัดก็ ตัดยากครับนี่ครับ นี่ครับตัดยากอาจจะไกลไปนะครับพี่น้องสูงไปเรื่อยนะครับเบิ้ง นี่ครับดูแลยากนะครับแต่ว่าถ้าเป็นวิธีใหม่นะครับ เอาแค่หาเมตรพอครับพี่น้อง จบข่าวเลยครับ แถมมีแหนง แถมมีแหนงได้ใช้ประโยชน์อีกนะครับเอาไปขยายพันธุ์แล้วก็ตอนไม่ขายก็ได้ครับพี่น้องครับนี่ครับ อันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งเนาะครับเนาะอ่าก็ ผมก็จะใช้วิธีนี้แหละครับเฮ็ดนะครับครับก็สำหรับในคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ คลิปก็ มื้อนี้ก็จะประมาณนี้เนาะครับเนาะก็มา ตอบคำถามนะครับของพี่น้อง เอฟ ซี เฮาเพิ่นก็ถามมานะครับว่า คือตัดแค่สี่ห้าเมตรนะครับอันนี้ครับตัดแล้ว ตัดแล้วก็จะประมาณนี้เนาะครับเนาะที่ตัดไปครับ นี่ครับประโยชน์ก็คือได้แหนง ได้แหนงลำบ่เหย้านะครับแล้วก็สารอาหารมาเลี้ยงซุ่มนอนะครับ บ่ต้องไปเลี้ยงใบสูงๆนะครับซึ่งบ่ได้มีประโยชน์นะครับลำก็ใช้การบ่ได้นะครับพี่น้องโค้งบ่งามนะครับ เขาก็เอาเขาก็เอาแค่ห้าเมตรพอครับพี่น้องก็ลองเบิ่งนะครับพี่น้องครับครับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงส่ำนี้ครับพี่น้องครับ ขอให้พี่ๆน้องๆอยู่ดีมีแห้ง สุขภาพแข็งแรงครับผมสวัสดีครับ